สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่ 2 ของรายการยังอยู่กับเรา2คนเหมือนเดิมแล้วก็สามารถส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้นะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่ไว้วรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4240333มาที่เรื่องราวของ
4240333 มา
ต้องขออนุญาตเรียกว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ
ต้องเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญในคดีคุณทวินเมื่อวานก็มีมติเอกฉันท์9-0
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็มีการอ่านคำวินิจฉัยกรณีที่สวสรรหาคุณไพบูลย์นิติตะวันยื่นให้ศาลพิจารณาความเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะกรณีที่โยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมช.มิชอบหรือเปล่าล่าสุดทางด้านของศาลก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วบอกว่าการย้ายคุณถวิลเนี่ยเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นการโยกย้ายอย่างเร่งรีบรวบรัดปราศจากเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
ขัดหลักนิติธรรมเป็นการโยกย้ายด้วยความมิชอบและก็ใช้ตำแหน่งก้าวก่ายแทรกแซงเพื่อประโยชน์พวกพ้องก็มีผลให้กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรี
ไป อีก9 คนรวมทั้งหมด10คนนะฮะอีก9คนนั้นเป็นใครบ้างมีคุณเฉลิมอยู่บำรุง
9 คน ค่ะ 1 2
คุณกิติรัตน์ณระนองคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคุณประชาพรมนอก
3 4 5
คุณยุทธศักดิ์สศิประภา
6
คุณอนุดิษฐ์นาครทัพ
7
คุณสันติพร้อมพัฒน์
8
คุณสิริวัฒน์ขจรประสาทและคุณปอบประสบสุรสวดีแม้แต่ละชื่อนี่แบบ
9
ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ตัวท็อปทั้งนั้นเลยถ้าจัดอันดับ 1-5 นี่นะฮะเฉลิมกิติรัตน์สุรพงษ์
ค่ะ
ปอบประสบยิ่งลักษณ์เนี่ยตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะตอนนี้คือจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันฮะ
ไปทั้ง10คนแต่ว่าในรายละเอียดนะศาลท่านก็ถามตรงๆอ่ะ
ครับ
บอกว่าเอ๊ะแล้วมีเหตุผลอะไรที่ขยับขยายแล้วต้องมาพิจารณากันวันหยุด แล้วเพราะมันมีอะไรนะไอ้หนังสือเนี่ยมันวันหนึ่งแต่ประชุมวันหนึ่งไอ้มันมีการลักลั่นดูเจตนาศาลท่านดูเจตนาและท่านก็ถามตรงๆเลยนะว่าเป็นการย้ายตอนนั้นนะคุณวิเชียรน่ะเป็นผบ.ตร.ใช่ป่ะเอาคุณวิเชียรน่ะไปอยู่สมช.เหตุผลคืออะไรป่ะปราบบ่อนไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คุณเฉลิมออกมาบอกว่าน้อยใจใช่ป่ะเนี่ยเขาน้อยใจเขาปราบบ่อนไม่ได้ผมต่อว่าเขาเยอะเฮ้ยแต่ให้ไปนั่งสมช.ซึ่งดูแลเรื่องความมั่นคงของชาติซึ่งเป็นไงล่ะ
ครับ
ใหญ่โตสำคัญกว่าเดิมมันแปลว่าอะไร
ก็แน่นะสิฮะตอนนี้ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยปุ๊บนะฮะเมื่อเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงข่าวผ่านทางช่อง 11 ถึงเรื่องราวที่ศาลตัดสินนะฮะนักข่าวก็ ไปถามว่าจากนี้ไปจะวางอนาคตทางการเมืองและคิดว่าจะเล่นเกมการเมืองอีกหรือไม่คุณยิ่งลักษณ์ก็ยิ้มแล้วก็พูดเบาๆบอกว่าวันนี้มันเร็วไปที่จะตอบคำถามนี้นะฮะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็นักข่าวถามอีกบอกว่าตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ยเสียใจเรื่องไหนมากที่สุด คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้รับใช้ประชาชนนะฮะและก็เชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนก็ตามเราก็จะเคียงข้างประชาชนและยืนยันจะรับใช้ประชาชน
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่อีกประโยคนึงเด็ดมากป้าจอยคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าดิฉันเป็นเด็กต่างจังหวัด
อืม ว่า อืม
มีความผูกพันกับประชาชนและที่สำคัญเป็นคนไทยด้วยกันไม่ว่าสถานะไหนก็ทำงานช่วยเหลือประเทศชาติได้
ให้เธอ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไปฟังเสียงของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฮะ
เสมอมาค่ะ ดิฉัน ขอถือโอกาสนี้ ขอขอบคุณพี่น้องข้าราชการที่ได้ให้การสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลนี้ตลอด2 ปีกว่าที่ผ่านมา และที่สำคัญค่ะ นั้นขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความไว้วางใจ และให้ความไว้วางใจให้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีได้มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนตลอดมา และกำลังใจที่ให้ตลอดเวลาในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่วงของความยากลำบากเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นช่วงของความเดือดร้อนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ทางการเมืองใดๆก็ได้รับกำลังใจพี่น้องประชาชนเสมอมา นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉัน มีกำลังใจในการทำงานและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทอย่างเสมอมาค่ะ และทุกครั้งที่ดิฉันได้ทำงาน วันนี้ดิฉันก็ได้ทำงานมาทั้งหมดเป็นเวลา2 ปี 9 เดือน 2 วันค่ะ ทุกๆนาทีทุกๆวันของ2 ปี 9 เดือน 2 วันนั้น บนนาทีของความภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่ว่าบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนก็มีการตั้งข้อสังเกตนะฮะ
จากพี่น้องประชาชน
ถามดุไหมเมื่อวาน
บอกว่า ทำ
และก้าวเข้ามาสู่การเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้ดุมากอะไรนะฮะก็ ถามถึงเรื่องของอนาคตทางการเมืองจากนี้จะทำอย่างไรกันไปนะฮะนายกก็บอกว่าเร็วเกินไปที่จะมาตอบคำถามนี้แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะของเสียงเนี่ยจะเหมือนเสียงที่จะสั่นนิดนึง
นี่ นี่แหละ
ครับ
คนเราเนี่ยนะมั่นใจไม่มั่นใจให้ดูแววตา
ครับ
แววตาของคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานเนี่ยคือรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์อะ
ครับ
แล้วก็พยายามสงบสติอารมณ์แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะการอำลาตำแหน่งเนี่ยเขาต้องอ่านด้วยเหรอฮะทำไมไม่พูดจากใจ
เราก็ไม่รู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์เขา
พูดจาก แล้วเสียงสั่นมากนะ
ก้มดูโพยหรือเปล่านะฮะ
ต้องมีนึกบางทีนึกไม่ทันอาจจะแบบว่าเป็น bullet point อ่ะเป็นหัวข้อเป็นหัวข้ออะไรอย่างงี้มั้ง
ครับ ไม่เป็นไรฮะให้กำลังใจละกันหลังจากที่ทำงานมาเมื่อกี้มีตัวเลขด้วย
ฮะตัวเลขอะไร
มีตัวเลขด้วยทำงานมา
อ๋อแต่หลายคนบอกว่า
2 ปี
พอประกาศยุบสภาวันที่9ธันวาคมก็ต้องนับวันนั้นไม่ถึง2 ปี9เดือน2วันมันต้อง2ปีตึ๊ดตึ๊ด4เดือนหน่อยๆ
อืม อะไรประมาณนั้นนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่จะมาทำงานต่อก็คือคุณนิวัฒน์ธำรง
ถูกต้องครับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะมาปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะฮะบอกว่าวันนี้แหละ
ค่ะ
8 พฤษภาคมจะเรียกประชุมครม.ในส่วนครม.ที่เหลือนะป้าจอยไอคนที่โดนออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่เรียกมาไม่ได้เพราะโดนออกไปแล้วเอาที่เหลือมาประชุมกันแล้วก็จะแบ่งงานกันรวมถึงจะแบ่งงานหน้าที่ในสอรสด้วยเพราะว่าอ่ะคุณเฉลิมเป็นผอ.สรสไหม
ค่ะ อ๋อ คุณปึ้ง
คุณสุรพงศ์ก็เป็นประธานที่ปรึกษา
ใช่ใช่ใช่
สองคนนี้เขาออกไปแล้วก็ต้องหาคนใหม่มาทำหน้าที่แทน
ใช่ เอาเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะเค้กวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องรอฟังข่าวเรื่องโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ยังเหลืออีกคดีหนึ่งนะฮะคือคดีนี้ซึ่งทางด้านของปวช.ก็บอกว่าจะมีการตัดสินกันภายในสัปดาห์นี้หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 8 พฤษภาคมใช่ครับเดี๋ยวรอดูกันบอกว่าจะรวบรัดทีเดียวเลยไหมจบทีเดียวเลยหรือว่าจะรอไปอีกสัปดาห์หนึ่งคือวันที่15พฤษภาคมเดี๋ยวรอดูกันนะฮะ
นี่ไง แต่ดูทรงแล้วน่าจะวันนี้แล้วนะ ค่ะ เมื่อวานก็มีมวลชนไปให้กำลังใจมีกลุ่มสตรีมีกลุ่มคนที่รักคุณยิ่งลักษณ์ไปเต็มเลยนั่นแหละ
ใช่ครับ เป็นเครือข่ายสตรีภาคอีสานกว่า 400 คนนะฮะก็มารอให้กำลังใจพร้อมกับมอบดอกกุหลาบให้โดยตัวแทนสตรีภาคอีสานก็กล่าวกับคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าวันนี้ไม่เป็นไรขอให้สู้ๆพวกเราพร้อมเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นนายกอีกบอกมาเลยว่าเลือกตั้งวันไหนจะไปเลือกแต่วันนี้ขอให้เข้มแข็งไว้เราพร้อมจะอยู่ข้างนายกเองนะฮะหลังจากนั้นชาวบ้านก็เข้ามาสวมกอดคุณยิ่งลักษณ์บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวพร้อมกับร้องไห้แล้วก็ตะโกนออกบอกว่า ยิ่งลักษณ์สู้เขาบอกอย่างนี้เลยนะฮะ
ก็สู้ค่ะคุณต้องสู้ชีวิตต่อไปนะคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งอะเค้กพอเค้กพูดถึงเลือกตั้งป้านึกออกเลย
ใช่ครับ
เห็นว่าเขาบอกว่าให้รัฐบาลที่จัดการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอะใช้เงินไป 3,800 ล้านสำหรับการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มาจ่ายหน่อยนะ
ต้องหาเขาเรียกว่าต้องหาเงินมาใช้หนี้
มาจ่ายหน่อย หาเงินมาคืน
ที่เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งเร็วๆใช่ไหมฮะแล้วการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
แล้วป้าจอยนะอยากเดาใจคุณยิ่งลักษณ์จังเลย
ครับ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์อะ เลือกได้
อืม
เธอคงจะบอกว่ารู้งี้ รู้งี้
จริงๆคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะฮะแต่เก่ง
ถ้าในแง่ธุรกิจนะ
ใช่แต่เก่งในแง่ของที่คุณยิ่งลักษณ์เคยผ่านมาในแง่ของธุรกิจเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งเลยทีเดียว
ในแง่ธุรกิจในแง่ของการเป็น CEO ของการบริหารอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เถียงนะ แต่ว่าพอมาอยู่ในบทบาทผู้นำประเทศ
ครับ
ที่มันต้องมีวุฒิภาวะทางการเมืองที่มันต้องสั่งสมประสบการณ์ในการที่จะแบบว่าขึ้นมายืนสแตนแบบอยู่ในระดับเวทีโลกมันไม่ถึง
เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์อย่าลืมว่าที่ผ่านมาไม่เคยผ่านสนามการเมืองมาก่อนเลยมาปุ๊บ กี่วันนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรี
49 วัน
อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะ
สถิติโลกเลยนะอันนี้สถิติโลก
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะการเมืองหลังจากนี้น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นหลายคนบอกว่าน่าจะเบาบางลงแต่คิดว่า
อ๋อใช่
มันน่าจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าอะไรประจอเมื่อวานนี้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะมีการตัดสินวินิจฉัยคดีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ4
ใช่
ทุ่มที่ผ่านมา
ค่ะ
อย่างที่บอกไปคือ M79 มันหาง่ายยิ่งกว่า สุนัขตามท้องถนนซะอีกเมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะฮะที่มีการยิง M79 จำนวน2ลูกมีการยิงใส่อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ภายในสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่เขตหลักสี่นะฮะตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบกันเลยหลังจากเกิดเหตุการณ์พบว่าระเบิดลูกแรกเนี่ยตกที่ร่องน้ำในสวนหย่อมแรงระเบิดทำให้รถแท็กซี่กระจกแตกเสียหายส่วนระเบิดลูกที่2ตกใส่ตัวอาคารที่บริเวณชั้น 9 แรงระเบิดทำให้ห้องพักของแพทย์ห้อง 920 กระจกแตกทรัพย์สินภายในห้องเสียหายแต่ว่าเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าคนเสียชีวิตนะฮะจากการตรวจสอบสันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ยานพาหนะเคลื่อนที่ยิงจากถนนวิภาวดีเข้ามายังตัวอาคาร
ก็ ระเบิดเนี่ยตามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขึ้นไปที่ชั้น8กับชั้น9 ห้องพักแพทย์ในอยู่ในห้องพักแพทย์นั่นก็จุดหนึ่งนะประมาณ
ครับ
4-5 ทุ่มเนี่ยเราเพิ่งออกจากงานคมชัดลึกอวอร์ดนะ
ครับ
ป้าก็ได้รับรายงานอีกจุดหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่รัชโยธิน
ถูกต้องนะ โดนยิงระเบิด M79 อีก2ลูกป้าจอยใส่ตัวอาคารของ
นี่ไง
SCB นะฮะธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่บริเวณแยกรัชโยธินแรงระเบิดอย่างในภาพทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหายป้าจอยบอกว่ามันไปถึงเคาน์เตอร์เลย
นี่ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นส่วนสำนักงานไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงแบบธนาคาร
แบบหน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหม
เพราะ ตัวเคาน์เตอร์ธนาคารมันเข้าไปข้างในลึกไง
อ๋อ
เค้กมันจะมีโถงใหญ่ๆไง
ครับ
อันนี้ก็เข้าไปที่ตรงออฟฟิศเขาเนี่ยเห็นไหมก็ตอนนี้เนี่ยก็ทราบว่าถ้าเป็นระเบิดที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยนะคะเป็นระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรใช้เครื่องยิง
ครับ
M79 เป็นกระสุนธรรมดาไม่เจาะเกราะทิศทางยิงมาจากวิภาวดีขาออกในระยะ 180 เมตรเป๊ะ
ใช่ครับซึ่งจะต้องทำการตรวจสอบอีกครั้งว่ายิงมาจากถนนวิภาวดีหรือบนทางด่วนโทเวก่อนจะนำหลักฐานมารวบรวมแล้วก็ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ใช่แล้วก็ยังมีรายงานว่าพบระเบิดปิงปองระเบิดเล็กระเบิดน้อยตามจุดต่างๆแต่ก็จะไม่เล่าให้ฟังให้ตื่นกลัว
ครับ เอาแค่เอาเหตุใหญ่ๆก่อนนะฮะ
ทีนี้เขาก็เลยตั้งข้อสังเกต
ครับ
จะเป็นผลพวงจากการตัดสินคดีของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะฮะ
เป็นการแสดงออกว่าเอ้ยไม่ happy นะ
ไม่พอใจ
แล้วอันเนี้ยเมื่อตะกี้มีคุณผู้ชมถามมาว่าทำไมดู Nation Channel ไม่ได้ Nation TV เราไม่ได้
ครับ
อันนี้นะคะ เข้าใจว่าเป็นระบบของดาวเทียมนะ
ของดาวเทียมแต่ละดาวเทียม
ดาวเทียมตอน
PSI หรือเปล่าหรือดูกล่องแกมมี่หรือเปล่า
ใช่ นั่นไง
เดี๋ยวไปต้องไปเช็คที่จานดาวเทียมของท่าน
ให้โทรได้ไหมให้โทรไปที่ไทยคมไปเลยได้ไหม
ครับ
025993000 025993200 2เบอร์ถามเขาเองเลยว่าทำไมช่องเราไม่ค่อยเห็นกันอะแวบไปกับแวบมาอย่างเงี้ย
ครับ นะฮะ <laughs> อย่าสิ
เอ๊ยยังไง
ฝนก็ยังไม่มา <laughs> อย่ ขอให้เสถียรหน่อยนะฮะแล้วข้ามมาที่ต่างประเทศกันหน่อยติดตามเรื่องราวของการดำเนินการค้นหาผู้โดยสารจากเหตุการณ์เรือเซวอนอับปางลงที่ประเทศเกาหลีใต้นะฮะ
จ้ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดมีการออกมาพูดกันแล้วบอกว่าภารกิจการค้นหาจะสิ้นสุดแล้วในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ก็คือวันเสาร์นะฮะหลังจากดำเนินการค้นหามานานหลายสัปดาห์แต่ตอนนี้ยังมีคนสูญหายอีกกว่า 30 คนแล้วก็ตอนนี้สร้างความทุกข์ทรมานใจอย่างมากให้กับครอบครัวของผู้โดยสารที่สูญหายซึ่งมารอปักหลักฟังข่าวผู้อันเป็นที่รัก
อืม
ที่บริเวณท่าเรือที่อยู่จุดเกิดเหตุเรือเซวอนอับปาง
ค่ะ
คือบางส่วนที่เจอศพแล้วก็นำไปทำพิธีกันแต่บางส่วนที่ยังไม่เจอเนี่ย
จ้ะ
ก็ต้องมานั่งเฝ้ารอด้วยความหวัง
อีก30กว่าร่างเนาะแล้วก็เห็นว่าก็คงจะต้องตัดสินใจ นำเรือขึ้นจากท้องน้ำแล้วล่ะแต่ว่าเขาจะเอาขึ้นเอาลงกันวันไหนเนี่ยเดี๋ยวตามอีกทีนึงก็เป็นปฏิบัติการภารกิจค้นหาที่
ครับ
ยากลำบากทั้งคลื่นลมแรงทั้งน้ำมันเย็นทั้งน้ำมันขุ่น
ใช่ครับ ครับ
แถม ทุกร่างเนี่ยติดอยู่ในเรือที่ปิดกระจกมิดชิดกว่าจะเอาออกมาได้เค้กเอ้ย
จนสุดท้ายก็เมื่อวานเรารายงานไปก็มีนักประดาน้ำเสียชีวิตไปหนึ่งท่าน
นั่นไง
หลังจากที่ดำน้ำไปลงไปประมาณ5 นาทีแล้วเกิดอาการน็อก
นั่นไง
นะฮะ
อีกข่าวหนึ่งไปที่เมืองจีน ไปดู
ไปดูเมืองจีนเรื่องราว
คืบหน้าหน่อยเพราะว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้นะวันก่อนเค้กเล่าไอ้เมอร์
ครับ
ไอ้เชื้อเมอร์
ที่ซาอุ
ที่ซาอุอันนี้เมืองจีนก็เจอไอ้ตัวใหม่แล้วเนี่ย
ครับ ไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N6 มีผู้เสียชีวิตเป็นรายแรกของโลกแล้วนะฮะ
โอ้โห
คือข่าวนี้คือเอาอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้ที่ประเทศจีนเนี่ยเขามี2ไวรัสละไวรัสหวัดนกสายพันธุ์ H7N9 ตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มจะมีวิธีการรักษาแล้วนะ
จ้ะ
ตอนนี้เริ่มจะมีวิธีการรักษาแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปเจอโรคไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N6 แล้วมีผู้เสียชีวิตรายแรกจากโรคนี้นะครับเขาบอกว่าสำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาผู้ชายวัย 49 ปีจากเมืองหนานชงในมณฑลเสฉวนเสียชีวิตด้วยไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N6 และก็เชื่อว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ในคนรายแรกของโลก
โอ้โห
ซึ่งชายคนนี้เขาไปสัมผัสกับสัตว์ปีกที่ตายแล้วป้าจอยแล้วเขาก็มีอาการป่วยคล้ายปอดอักเสบ
เออ นี่เป็นการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแหละที่เป็นผลพวงจากภาวะโลกร้อนนะเขาบอกว่าทุกอุณหภูมิที่สูงขึ้น1
ครับ
องศาเนี่ยเราจะมีเชื้อโรคที่มันพัฒนาตัวเองเนี่ยในรูปแบบต่างๆประหลาดๆเนี่ย
ครับ
มาอีกเป็นพันๆโรคเค้กต้องระวัง
ต้อง ระวังจริงๆเพราะว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นบางโรคเนี่ยมันเพิ่งเกิด
ใช
หลังจากที่เราเกิดมาแล้วถูกไหม่ป้าเราเกิดมาก่อนที่โรคมันจะตามมา
่ ใช และอย่างกินยาพร่ำเพรื่อเนี่ยนะพอกินเยอะๆร่างกายมันต่อต้านนะคือมันไม่ได้ผลสมมุติเรากินปวดหัวกินพาราปวดหัวกินพาราอีกหน่อยก็กินแล้วไม่ได้เพราะร่างกายมันไม่เอาละมันสู้โรคโรคมันก็เก่งขึ้นเพราะฉะนั้นห้ามเพราะฉะนั้นแข็งแรงไว้นะคะ
ครับ ออกกำลังกายเยอะๆ
ออกกำลังเหมือนเค้กเนี่ยแหละค่ะเขาเดินขึ้นบันไดจากชั้น1ขึ้นมาชั้น13
ใช่เหรอใช่เหรอเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ
Audio Jungle.